สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 29 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 28 มีนาคมก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 28 มีนานะคะ พี่น้องจะให้เด่นรอบเช้านะคะ 3 และ 2 นะคะ บนมา 720 นะคะ พี่น้องล่าง 64 นะคะ เข้าคู่ 20 นะคะ พี่น้องขาเด่นรอบบ่ายนะคะ จะให้ 9 และ 8 นะคะ บนมา 389 นะคะ ล่าง 95 นะคะ พี่น้องเข้า 8998 นะคะ แล้วก็ 95 นะคะ วันนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะของ หุ้นนิเคอินะคะ ของวันที่ 28 นะคะ พี่น้อง มาค่ะ มาต่อวันที่ 29 มีนาคมนะคะ 29 มีนานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 28 มีนามาคำนวณนะคะ จะคำนวณรอบเช้าก่อนค่ะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบน 720 ค่ะ 2 ตัวล่าง 64 เนาะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะ7บวก2บวก6บวก4นะคะ พี่น้องได้ 19 นะคะลบ1เหลือ 18ลบ1เหลือ 17 นะคะ จับตัวเด่นค่ะ ปากกาก็ได้พี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ พี่น้องค่ะ เปลี่ยนสีไหมก่อนค่ะ อยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ อ้าวว่าออก โอ้ยนอ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ8นะคะเด้อ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องค่ะ8นะคะ 82 ค่ะ 83 81 86 84 แล้วก็ 89 นะคะ พี่น้องค่ะ7นะคะ 78 ค่ะ 78 87 นะคะ 78 72 73 76 74 แล้วก็ 70 นะคะ ดูรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 28 มีนาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะ พี่น้อง 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบน 3 8 9 2 ตัวล่าง 9 5 นะคะ3บวก8บวก9บวก9บวก5นะคะ พี่น้องได้ 34 นะคะลบ1เหลือ 33ลบ1เหลือ 32 นะคะ จับตัวเด่น 2 ตัวนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 และ 2 นะคะ พี่น้องคะเห็นชัดป่ะเนาะค่ะเนาะปากกาใจสงสัยสิเบิดมือพี่น้อง ใจไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ3นะคะ38ค่ะพี่น้องคะ39 35 33 31 32ค่ะ2นะคะพี่น้อง29ค่ะ25 28 24แล้วก็20นะคะ พี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะขออีกหนึ่งคู่นะคะ พี่น้องคะ27นะคะ ถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะ พี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่8และ7เด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ2นะคะ พี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่29มีนาคมนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ